เอาละครับผมวันนี้นะครับอยู่กับเบสเช่นเคยนะครับกับช่อง BED PRO D นะครับแล้วผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับเจ้าตัว Yaris Ativ นะครับเป็นตัว Premium Luxury นะครับตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ 699,000 นะครับเป็นตัวท็อปเลยครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่าหน้าตาของเจ้าตัวท็อปเนี่ย สวยแค่ไหนครับ ครับผมด้านหน้านะครับผมก็จะมีเป็นในส่วนของตัวไฟนะครับเป็นไฟFull LED นะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับผมและด้านหน้านะครับยังมาพร้อมในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผม มาพร้อมกระจังหน้าดุๆหล่อๆกันเลย และด้านข้างนะครับผมยังมาพร้อมในส่วนของตัวล้อ two-tone ปัดเงานะครับล้อขอบ 16 นะครับให้ความดูดีเลยครับผม แล้วก็โดดเด่น ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับยังมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับและยังมาพร้อม blind spot ครับแจ้งเตือนมุมอับครับขณะขับขี่นะครับผม ด้านท้ายนะครับจะมาพร้อมไฟ LED นะครับ เป็นแบบวิ่งแบบนี้เลย ให้ความสปอร์ตเลยครับตัวนี้และยังมาพร้อมในส่วนของตัวกล้องนะครับด้านหลังนะครับ ประตูท้ายนะครับสามารถเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับฝาท้ายนี้ ครับ ด้านล่างเนี่ยครับจะเป็นในส่วนของตัวชุดปะยางฉุกเฉินนะครับผมซึ่งโตโยต้าแถมให้นะครับ โอเค นี่นะครับก็จะใส่มาในส่วนของตัวเบาะสีแดงครับซึ่งไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็ด้านนี้เลยครับพวงมาลัยครับมีปุ่มนะครับ multifunction นะครับ ด้านซ้ายสามารถควบคุมจอได้นะครับผมจอวิทยุได้ครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้านขวาสามารถปรับการตั้งค่าการขับขี่ที่จอแสดงผลดิจิตอลได้เลยนะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้เลยขาดไม่ได้ครับ กล้องครับ ด้านบนนี้ จะมี ช่องเก็บแว่นนะครับหรือว่าใครอยากใส่เครื่องรางของขลังนี้ก็ได้เลยมาพร้อมไฟ LED ด้านในด้วยนะครับ2ดวง ครับผม ตัวนี้จะเป็นหน้าจออยู่ที่ขนาด 9 นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto นะครับผมแล้วก็ Apple CarPlay ได้เลยนะครับ แบบไร้สายด้วยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของตัวนี่ครับจะเป็น Push Start ครับผมไม่ต้อง เสียบกุญแจแล้วครับทุกวันนี้ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์จะเป็น Air Auto นะครับผมแล้วก็มีปุ่มนะครับ นี่สำคัญมากเลยทุกวันนี้ครับ ปุ่ม PM 2.5 นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบชาร์จไฟนะครับ เป็น Type A นะครับผม 2 ช่องนะครับ เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มี เบรกโฮนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับให้ แล้วก็จะมีปุ่มด้านนี้ครับ เป็นปุ่มเฉดสีครับ สามารถปรับได้ถึง 64 เฉดสีเลย จะให้ห้องโดยสารเนี่ยให้อรรถรสในการ คือค่อนข้างเพิ่มความหรูหราหรือโรแมนติกนั่นเองครับผมครับ
โรแมนติก
ครับผมสำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับเจ้าตัว Yaris Ativ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ที่ด้านล่างนะครับ ยังไงวันนี้นะครับเบสก็ต้องขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ